สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับช่องทางในการเรียนออนไลน์กับครูอภิวัฒน์แบบสดๆเลยนะครับสอนแบบละเอียดอธิบายทุกบรรทัดนะครับจับมือพาทำเลยนะครับซึ่งจะเป็นการสอนผ่านลิงก์ซูมนะครับซึ่งวิธีการเรียนนั้นง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่ท่านนะครับเพิ่มบอทเป็นเพื่อนนะครับบอทชื่อว่าน้องซูมซูมนะครับสามารถเพิ่มบอทด้วย line ไอ ดี นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราเป็นเพื่อนกับบอทแล้วนะครับเวลาที่เราอยากทราบรายละเอียดต่างๆในการเข้าเรียนนะครับเราก็นะครับเพิ่มบอทเป็นเพื่อนก็จะมีการทักทายขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับเป็น rich menu ให้ท่านแตะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วถ้าท่านอยากรู้ว่าวันนี้นะครับจะซูมสอนเรื่องอะไรเนี่ยสมาชิกก็แตะถามมาเรื่อยๆเลยนะครับให้ท่านแตะที่เมนูนี้แหละนะครับวันนี้สอนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอแตะไปแล้วนะครับน้องซูมก็จะตอบท่านนะครับวันนี้นะครับ จะสอนเรื่องนะเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มเวลาเท่าไหร่ยังไงนะครับเสร็จแล้วเวลารับลิงก์ซูมเข้าเรียนทำยังไงนะครับท่านก็แตะมาที่รับลิงก์ซูมนะครับ พอรับลิงก์ซูมเสร็จนะครับก็จะ ถามท่านก่อนว่าท่านได้สนับสนุนนะครับครูอภิวัฒน์ขั้นต่ำหรือยังนะครับถ้าสนับสนุนแล้วนะครับท่านก็ช่วยโอนสลิปมาให้ดูด้วยนะครับท่านก็ไปที่เมนูนะครับแล้วก็แตะมาที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็นะครับแตะอัปโหลดสลิปของท่านเข้ามาแค่นี้เองนะครับแล้วท่านก็จะได้รับลิงก์สำหรับเข้าเรียนซูมกับครูอภิวัฒน์นะครับซึ่งนะครับจะมีการสอนสดอธิบายละเอียดจับมือพาทำทุกบรรทัดนะครับซึ่งจะมีผลงานของคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยนะครับเอามาโชว์ในเฟซใน line กันเยอะแยะเลยนะครับว่าเรียนแล้วได้ผลอย่างไรนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากเรียนนะครับอยากให้ช่วยแก้ปัญหาอยากให้แนะนำนะครับในขณะที่เรียนแล้วก็ ทำให้ท่านได้ความรู้จริงๆนะครับไม่ใช่ก๊อปโค้ดวางนะครับก็ ลองสมัครนะครับเป็นเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อนบอทนะครับท่านสนใจหัวข้อไหนท่านก็เข้าเรียนนะครับท่านไม่สนใจท่านก็ไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการหรือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันผ่านออนไลน์นะครับหรือว่าการเรียนผ่านซูมนั่นเองนะครับขอบคุณครับ